พอปล่อยปืนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTW ขอนแก่นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเช็คเครื่องฉีดน้ำนะครับ อาการที่มันกระตุกนะครับผม อาการที่ว่าเวลาเราปล่อยปืนแล้วเครื่องมันไม่ตัดการทำงานนะครับ มันกระตุกนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการเช็คยังไงครับ ดูจุดไหนนะครับผม เดี๋ยวมาดูเครื่องนะครับ ว่าอาการกระตุกของเครื่องฉีดน้ำมันเป็นยังไงนะครับ ก็เปิดเครื่องเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คืออาการกระตุกนะครับผม ไปแล้วก็ลองฉีดดู พอปล่อยปืนนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ครับนี่คืออาการกระตุกนะครับ มันไม่ตัดการทำงานนะครับผม เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับ นะครับ หลังจากที่ไปลองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูครับว่า อาการกระตุกนะครับ มันจะเป็นส่วนไหนของเครื่องของหน้าปั๊มนะครับผม เดี๋ยวมาลองแกะดูเลยครับ ส่วนตัวฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวแกนเตะสวิตช์นะครับ ไอ้ที่ว่ากระตุกกระตุกก็คือมันมันมาเตะสวิตช์ตัวนี้นะครับ ที่ว่า มันเหมือนมันเหมือนที่ สันนิษฐานนะครับ มันเหมือนมันจะมามาเตะสวิตช์ไม่สุดครับทำให้สวิตช์มันไม่ตัดการทำงานนะครับ ลูกค้าดูแล้วก็สามารถเอาไปซ่อมเองได้นะครับ ครับ นี่ครับ นี่คือ limit switch นะครับผม ก็คือจากที่ผมสันนิษฐานว่า ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัว limit switch ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันมันจะกระตุกแบบนี้นะครับ ติดติดดับดับอย่างนี้ครับ ก็คือไอ้สวิตช์ตัวนี้มันรับแรงมาจาก ตัวแกนเตะสวิตช์ตัวนี้นะครับผม สำหรับแกนเตะสวิตช์ตัวนี้ ก็จะรับแรงมาจากชุดนี้นะครับนี่มันจะมีชุดสปริงอีกชุดหนึ่งนะครับ ภายในนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับผม นี่น่าจะใช้ประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ขัน นี่ครับเขาเรียกชุดชุดแกนเตะสวิตช์นะครับ ภายในชุดนี้ก็จะมีสปริงนะครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ มันก็จะมีสปริงตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งนะครับผม สปริงตัวนี้นะครับ พอมันมีแรงดันมาปุ๊บนะครับ สปริงตัวนี้ก็จะดัน มาเตะ แกนตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกชุดชุดหนึ่งนะครับ เขาเรียกชุดแกนใบพัดนะครับ ตัวหนึ่ง นี่นะครับ หลักการทำงานก็มีเท่านี้นะครับผม นี่นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เวลาทำงานนะครับ นี้ก็จะเป็น ไอตัว limit switch นะครับ ไอตัวนี้นะครับ ตัวแกนเตะสวิตช์จะมาสัมพันธ์กับไอตัว limit switch ตัวนี้นะครับผม เวลาทำงานนะครับ เวลาเรา ยิงเครื่องฉีดน้ำไปอย่างนี้ เวลาเราปล่อยปืนนะครับ เวลาเราปล่อยปืนนี้ เครื่องจะมีแรงดันตีกลับมานะครับ ตีกลับมาเพื่อดันชุดแกนใบพัดตัวนี้มาเตะ มาเตะแกนไหนใบพัดตัวนี้นะครับ มาเตะแกนสวิตช์ตัวนี้นะครับผม สปริงตัวนี้ก็จะยุบมานะครับ สังเกตดูแกนใบพัดตัวนี้มันจะมีเดือยครับตรงกลาง พอยันเข้ามานะครับ พอยันเข้ามามันก็จะมาเตะแกนสวิตช์ตัวนี้ แกนสวิตช์ตัวนี้ก็จะยันเดือยออกมาเพื่อมา แตะสวิตช์ตัวนี้นะครับผมทำให้เครื่องตัดการทำงานนะครับ แต่เครื่องนี้มันไม่ตัดการทำงานนะครับ ก็คือ แกนตัวนี้มันรู้สึกว่ามันจะห้อยตัวได้นะครับ มันไม่ มันไม่เตะมาสุดนะครับผม สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ต้องเช็คดูว่าโอลิงตัวไหนมันมันขาดหรือว่ามันหักนะครับผม อันที่เราจะเปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวลองมาเช็คดูครับว่าอะไรตัวใดเสียหายนะครับผม ต่อเลยนะครับผม หลังจากที่เช็คแล้วนะครับผม ก็ เช็คดูแล้วจะได้เปลี่ยนชุดนี้นะครับ ชุดแกนเตะสวิตช์นะครับ ตัวนี้มัน หน้าเบ้าตัวนี้นะครับ มันสึกนะครับผมทำให้ ทำให้ตัว นี้นะครับ ตัวเขาเรียกอ่า วาล์วใบพัดนะครับ มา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 สวมกับไอ้ชุดนี้นะครับผม มันไม่สนิทนะครับทำให้น้ำ leak ได้นะครับผม ก็ต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้นะครับผมสองตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ อะไรใหม่ก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเปลี่ยนเป็นชุดของมันเลยนะครับผม ราคาก็ไม่กี่บาทนะครับผม ตัวละร้อยกว่าบาทนะครับผม เดี๋ยวลองมาเปลี่ยนกันเลยนะครับ แล้วลองมาเทียบกันนะครับ ว่าเป็นไงนะครับผม เดี๋ยวลองประกอบกันนะครับ นี่ครับ เอาฝั่งนี้เข้านะครับนี่ ฝั่งนี้เข้า ฝั่งนี้เพื่อจะมาเตะแกนเตะสวิตช์ฝั่งนี้นะครับผม ก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการอะไรนะครับ ก็โทรเข้ามาได้นะครับ เบอร์ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับ หรือว่าไลน์นะครับ แอดไลน์มาที่ KTW ไลน์นะครับ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับผม ก็ ดูวิธีการประกอบเอาก็แล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่คิดว่าจะซื้อเครื่องฉีดน้ำไปไว้ติดบ้านนะครับก็ เวลาซื้อก็แนะนำให้ถาม บริษัทที่จำหน่ายนะครับว่ามีอะไรไหมนะครับผม
ขายประกันก็โทรหาดู๋ดู๋คันแม่น
นี่ก็เป็นแกนเตะสวิตช์นะครับฝั่งนี้ สำหรับเครื่องฉีดน้ำก็อาการก็จะคล้ายๆกันนะครับการกระตุกนะครับผม นี่ครับนี่ก็เป็นแกน limit switch นะครับมันก็จะมาเตะ limit switch นะครับ เดี๋ยวเราไป test น้ำกันเลยนะครับผม ครับ หลังจากที่ผมได้ เปลี่ยนอะไหล่ชุดแกนเตะสวิตช์แล้วก็แกนใบพัดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองเลยครับว่าเป็นไงนะครับผม แต่ก่อนมันกระตุกกระตุกนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองเลยครับ พอยิงเสร็จปุ๊บเราปล่อยปืนดูนะครับผมนี่ ปล่อยปืนเสร็จปุ๊บแต่ก่อนมันจะกระตุกตึกตึกตึกนะครับ ทีนี้มันก็เงียบเลยครับก็สรุปว่าตัวนั้นแหละครับที่เสียนะครับ ครับก็โอเคนะครับก็เสนอลูกค้าไป ก็สำหรับท่านใดที่สนใจอะไหล่นะครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจอะไหล่นะครับก็เบอร์ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ KTW ไลน์ หกพัน นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง KTW ขอนแก่นนะครับผม สวัสดีครับ